เนาะเบิ่งวิธีสามโม เอาขึ้นรถบาด อืมน้องมน
ฮะ
นางแบบนี้บ่อยละแต่ละทีนะ โอ
ขี้ตมสีกระเด็น้
ย โอ้ เอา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  สามโมนี่สูแน่งเด้อเอาเอาเอา เฮ็ดแบบนี้สามโม เจ้าคือบ่เรียนเอา ก็ก็ก็ ทับหัวลูกเด้ฮะ แต่เจ้าสิเห็นบัดนี้สามโม บางแบบนี้เวลาเจ้าไปเจ้าสิเห็นลูกเจ้าอะนะ อืมสามโมคือเฮ็ดแบบนี้ป้าไปแต่ละเทื่อนะ
ไปขายบอลคนไทยหาสามพันห้า
บอลคนไทย สามพันห้าร้อย โอ้คนละ สมโมเห็นสามโมเห็นแล้วรู้สึกจังไดล่ะ หึ
โดนแล้ว
อุตนแล้ว
โดย
เมื่อยใจเนาะ
โดย
อุตนภายหลายกว่า ตนมน
น้ำมนต์โดย
โอ้แม่ อืม เป่าขาดแล้วนี่เก็บมา จากสายพื้นสายไฟ
อยู่ใน อยู่ในหามีระเบิดด้วย
ฮะ มีระเบิดเบาไปแล้วสมองบาดนี่ กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าคือเดิมเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าตอนนี้ก็อยู่บ้านสาวโมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าที่แรกก็ว่าสิกลับป้าเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็ว่า สิไปขายเครื่องเนาะก็เลยอยากรีวิวให้ เอฟ ซี เบิ่งว่าวิธีของสาวโมไปแบบไรเอาเครื่องเอาของไปแบบไรกับลูกเนาะพ่อพี่น้องเนาะแล้วก็ลูกเพิ่นนั่งอยู่ไสพ่อพี่น้องเอ้ยเอาจังใดก็รอลุ้นรอชมพ่อพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งน้ำกันเนาะ โดย ยังสมบูรณ์นะรื้อเครื่องไว้ละ
ลูก
ฮะ
อ่ะจะสิรื้อเครื่องสามโมงบาทนี่อ๋อรื้อออกมามาเบิ่งดู
มีมน ฮะ อามุน เอาไปเอาเอาเอา
อื ม
อันนี้นี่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 มนนี่
อืมเอา
เอา
นี่มุนมุน
เอาเอาเอา
อืม
มุนนี่อ่ะ
เอานี่
มุนมุน
อืมเอาเบิ่งดูสมโม
อันนี้
เลือกมึงดูฮะ ดื้อของเอ้ยโมแหละมันนี่
มีมุนเป็ดนี่
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเหรอ
หาเป็ดไหนก่อน
อันนางเลือกดีๆเลยสมโม
นี่มุน
ใช่สะมาอีกแล้วคนหนึ่ง
อืม เอาใส่มันถุงยางให้เอ้ยโมเด้อบัดนี้ อย่าหาปึ้มเบิ่งเพราะว่าสมโมว่ามีปึ้มเขียนพอเขียนได้พี่น้องสมโมก็สิเอาแล้วบาด
เด้เนี่ย
อ่าสมโอสิเอาแล้วบาด
แจ๊ะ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 จะแกะสังสิบห้าสามหกสิบแปดสามสิบเจ็ดสิบแปดสามสี่สามเก้าสามสิบสามสิบสี่สามสิบ
อืมลายแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบาด ลายหยังอะลายบางสุ
สี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามหกสี่สี่ห้าสี่ห้าสี่
<laughs> ไปไปไปหาเก็บเครื่องเก็บของเจ้าเตรียมโตสิไปข้างนอก เออไปค้าไปขายอยู่ค่ำอยู่มืด บ่เก็บให้เอ้ยบัดนี้
มุนนะ
มันเป็นตาไส้อยู่บ่ล่ะเอ้ยปึ้มนะหื
เราไปเอาพวก
บ่ได้เอาเบิดบ่
เลย
อืม
ใส่เอาไป
อืม เอาล้อมาใส่ใกล้ๆ โอ้หลายดีนี่ อืม ตัวใดบ่เอาก็จูดแน่สะโมจูดขี้เหงื่อใบตองแน่ โอ้ตัวเอาเอาเอา เอาหน้ากระเป๋าล่อมาให้ลูกแน่ฮะอยากได้ฮะ อืมสบู่ผู้ ซอยบ่นะ อืม โอ้ยอ่ะให้เพิ่นชุกสะโมเอ้ย อืมอ่านบ่วิเอโมคือเก่าเอ้า อืมมืออาชีพฮะระวังระวังระวัง
มาถึง
อุ๊ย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 
ส่งเหียเลยนวล
ส่งก็เฮียแล้วบัดนี้ จุกให้แน่สมโม มีว่าอย่างกระติ้วหัดฮะอย่างมันรวมได้ฮะ ลูกสิไปอยู่ไสสะโมบัดนี้เอ้าลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งกันเนาะ วิธีของสะโม แต่ละครั้งแต่ละตอน เวลาเราไปค้าไปขายหาเงิน
มอน เดี๋ยวเขาไปได้พวก
เก็บไปเบิด
เอาลูกออกก่อนล่ะว่า
ไปไป เขาไปได้พวก
จะคือบ่เก็บออกก่อนน้ำรถหามันหกหา อืม โอ้ยของมันใช้บ่ได้ก็ทิ่ม เอาไว้บูชา ไว้ตั้งน้ำอาบน้ำ
นี่เขาจะขายติ
เอ้าคือว่าซั่น
สิกายยังเสียหมูอยู่
<laughs>
เนี่ยไม่ได้
ขายโลด
ไอ้หมูเอาไปเลย
ขอให้เจ้าได้เงินหั่นหลายๆหั่นมาเลี้ยงลูก อืม เอาเบิ่งวิธีสะโม เอาขึ้นรถบาด อืมน้องมนนางแบบนี้บ่อยละแต่ละทีนะ โอ้ย
ขี้ต้มกูก็ได้
โอ้ เอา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  สามโมนี่สูแน่งเนี่ยเอาเอาเอา เฮ็ดแบบนี้สามโม เจ้าคือบ่เรียนเอา ก็ก็ก็
อ้าว
ทับหัวลูกเด้ฮะ แต่เจ้าสิเห็นบัดนี้สามโม บังแบบนี้เวลาเจ้าไปเจ้าสิเห็นลูกเจ้าอะนะ อืมสามโมก็เห็นแบบนี้บัดนี้ก็เห็นแล้วก็อุกใจได้บัด อืม ทางนี้แบบบ่มีห้าวทางนี้ มันบ่หล่นบ่บัดนี้
กี่ตัวหลังคาไอโมบ่มี
อืม สมโมเห็นแล้วหัว
ลำบากอะไรนะ
เออลำบากลำลาวเด้เหรอวะสมโอ
ตอนบ่มีราคาให้สูงกว่านี้
ให้สูงกว่านี้ อันเฮ็ดหันใด อ้าไปแต่ละเทื่อนะ
ไปขายบอลคนไทยหา สามพันห้า
บอนคนไทย สามพันห้าร้อย โอ้คนลาวเด้ซะ
น่ะโลหนึ่งสองพัน
โลหนึ่งสองพัน อืม แต่สิหาหยังเนาะสามโมเนาะ ข้อยก็เห็นแล้วก็เมื่อน้ำเจ้า จักสิเฮ็ดหยังคือว่าหั้นแหละบ่เก็บกระดาษบ่เก็บกระตุกกระ กระป๋อง ไปทำงานก็เขาบ่เอา สมโมเห็นสามโมเฮ็ดแล้วรู้สึกจั่งใดล่ะ หึ
ตนเรา
อุตนลาว
โดย
เมื่อยใจเนาะ
โดย
อุตนไผหลายกว่า ตนมน
น้ำมนต์โดย
โอ้แม่มันบ่ได้ตนปานใดเนาะ
โดย
อืมความรู้สึกของน้องชมโอ
ฮัลโหล
หึ
เออ
หยังเนาะบัด หึ โอ้โห <laughs> ข้อยก็ว่าอยู่โทรศัพท์จะไล่ใหม่นะบ่วะ
โทรศัพท์ผมอยู่ที่
อืม สามโมหลาย หลายนะหลายสิ่งหลายของเนี่ยบัด อืม
มันนี่ลูกอันนี้นะ
อิหยังอะนะ ฮะสิได้เลิก <laughs> โอ้อันหลุดเครื่องบ่นี่ ป๊ามีหลายยี่ห้อหลายหลายระบบ <laughs> โอ้ อืม
เอโมมันใส่ได้อีบ่อันนี้นะ
จังแล้ว
ใส่บ่ได้เนี่ยเนาะโอ้ยสาย
หืม ใช่บ่ได้มุ้ยสาย
สายเสีย
ใช่
สายหายจะเก็บมายังสะโมน่ะ
ไว้
เก็บมาขาย เอา
เอาเล็ก
อืม หืมเป็นหยังน่ะ อืม เป่าขาดแล้วนี่เก็บมา จากสายพื้นสายไฟฮะ
อยู่ใน อยู่ในมีระเบิดด้วย
มีระเบิด เว้าไปแล้วสะโมบาดนี่ เว้าอีดีสะโม
ระเบิดไม่ใช่
ว่ามีระเบิดขอยถอยหลังได้นี่ เว้าอีดี อ้าวสมโม แล้วว่ามีระเบิดในกระเป๋าฮะ สมโมอย่าเกิน
สายไฟ
<laughs> ฮะ
สายไฟซื้อ
เว้าอีดีสะโมเว้าดินคือเว้าอีดีนี่
อืมระเบิด
หึ
สายไฟ
เออเจ้าก็ได้ เว้าระเบิด เพราะว่าอยู่ระเบิดโมฮอดเฮือนจะน้ำแตกบึ้มแต่เจ้าเก็บ <laughs>
อย่าบู
โอ้เมื่อยเลยเนาะ
ไปไปโรงเรียนบ่ไป ไป
อืม
ไป
ชีวิตสาวโมแต่ละวันแต่ละมื้อ เก็บให้เบิดสาวโม พี่น่ะกวดป้ายาอยู่พี่
ไม่นอนเหยียบระเบิดวะ
อืมระเบิดคักแก้วสมโอเอ้ย
แกะปิ้ง
อืม
จะลูกแล้วก็เหยียบไปแล้วนะ
อืม ตรายบอกก็เก็บทีมจูดไผ
อะไรไม่แน่เด้อเอโม
อืม จ้างสมโอเด้ออนามัยให้นี่
อย่าลืมจ้าง
จะหาเงินเก็บกวดได้มาจ้างสมโอ ทุกรูปแบบสมโอเก็บมาเออเถอะ
เชียวใส่ใส่บนนี้ตัวนี้
ผู้ลูกสาวก็สิไปเดินทางเลยฮะ สหรัฐอเมริกา <laughs> หัว ข้างล่างก็สิลง <laughs> โอ้ยเมื่อยเลย
ใส่นี่ผู้สาวน้อยนี่ ไป ไปอืมไม่ไม่ต้องละ ไปไป
<laughs> พาน้องสมโมมาเบิ่งสามโม <laughs> เมื่อยแล้วว่ามื้อนี้
ไปไป
เราเมื่อยใจ
ไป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 
แต่รู้ตัวน้องน้ำมนต์พ่อพี่น้องเอ้ย
สาวน้อย
สาวน้อยนี่ อิหยัง โอ้ โอ้ โหได้กระเป๋างามหนึงอะนี่ให้เอื้อยชมโบบ่ ให้บ่ชมโบนี่ให้เอื้อยบ่ ให้บ่ ให้เอื้อยอยู่บ่
บ่สน
อืม
No บอกภาษาอังกฤษ
อืม โอ้เว้าภาษาอังกฤษอีก
No
โอ้สมโมสอนลูก หึเว้าเองบ่อืม
No
อืม เอา เบิ่งวิธีการไปการมาของสาวโมพี่น้องเอ้ย ว่าเราสิเอาไปแบบไร
โอ้สกอตใส่ไม่นวล
อืม หึ
สกอตติดแหวน ติดแหวนไว้บ่ให้เดียว
บ่ เว้าไว้ตัวสิ
เอ้าแต่แม่นแหละเนาะเออโม
แม่นบ่
จังแล้ว
ติดแหวนไว้
<laughs> สมโมผู้เก็บยังบ่ฮู้ยังสมโมฮู้เลยสมโมนี่ฮะ
เก็บมาเฉย เก็บมาเฉย
อืม
ติดแหวนไว้โอ้ บ่เห็นหยังเลย
เขตแบบใดบัดนี้จะเอาเกินขอบเขตหลายสมโมอ่ะพอดีพอดี เออเจ้าโห
มุด
โห
ไปเดินทางกันเถอะ ไปกันเด้อ คือนี่
โอ้ย แบบนี้บ่แต่ละเทื่อสมโม อื
ไม่แน่
ม ลูกนี่จะเอานั่งทางหน้านี่ บ่พ้นตกแล้วบาดนี้ มันบ่เปียกเบิดบ่ลูกน่ะ
นี่จับนี่จับนี่
ฝนตกก็ให้ส้นเฮือนเขา
มีแผลยางอยู่ดิ
หันหน้าลูกเลย
เออมันมีแผลยางอยู่ มาที่เสือเลย
ตีแตนมาเด้อ อืมโอเค ทีเด็ด
ถ้ามีลูกสาวซ้ำน้องชโบก็สิเอาน้องอยู่ได้อยู่ดอกเนาะ
อ่ะ อ่ะ
แม่ไปหาเงิน
เดี๋ยวปีดเลย ลง
อืมเด็กน้องเลยเนาะ วิธีสาวโมเอา กระดาษหรือว่าเครื่องไปขายพี่น้องเอ้ย อืม แบบว่าลูกก็นั่งอยู่ในนี้เลย กระดาษเอาไปขายบ่ อืม ก็บ่เก็บใส่สาวโมตัวนี้ อืม
บ่พอแล้วบ่เออโมเก็ตนะ
สิพาลูกไปเลยบ่บัดนี้ อืมพี่น้องเอ้ยเนาะ โพดโพสะโมเอ้ย โอ้แบบนี้เราก็เก็บมาเนาะ บ่ฮู้เราเก็บมาแบบใดอันนี้ นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ของมันหักมันเพเราเห็นเราก็เก็บมา
คุณ
อืม อ่ะว่าสิกลับป่าเราแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะก็เลยเพิ่นมาสิเก็บเครื่องเก็บของไปขายก็เลยรีวิวให้ เอฟ ซี เบิ่งให้พี่น้องเอ้ย อ่าว่าวิธีอ่า เราไปค้าไปขายเอาเครื่องใส่รถ
มนมาพี่มน
เป็นแบบใดเนาะ อืม โบเห็นยังน่ะ ฮะ หาสีเห็นยังน่ะสกอตเทป อืม
ปิดใกล้ๆ
จะโบ
ฮะ
ถ้าจะเห็นสภาพแบบนี้แล้วจะอยู่ได้บ่ จะเชียแบบไร
อะไรไหม
อะไรไหม
โดย
อยู่บ่ได้บ่แบบนี้ เอาเอโมคืออยู่ได้ซะ
โดย
จะเชียนยังก่อนนะเมนวันสิถาม
เก็บเหงื่อแล้วแล้วก็ปัด
อืม
จูด
ไปไปขึ้นรถ
ปลาเอโม
ยังบ่เนี่ยป้าโตไปหาอาบน้ำ สิ <laughs> สิไปแล้วบัดนี้บ่ลอกบ่หัวนะ
อืมอันนั้นหัวมันเพ
หัวเพบ่อัดบ่ ไปค่อยไปค่อยมาเด้อสมโมเด้อ จะสิ่งไว้ได้เด้อ ไป บายส่งมาเด้อเออไป โอ้ยพี่น้องเนาะ ชีวิตทางสมโม โอ้ไปแล้วสมโอย อับตูหัวให้เอโมเนี่ยเด้อ อย่ามางัวเขา เนาะ พี่พี่น้องเอ้ยไปแล้วพบกับลูกเนาะ เอาจากในคลิปนี้กับทางสนวนกาสิได้ขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยผิดพลาดกันได้เว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยเอาจากในคลิปนี้ไปแล้วเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีหืม